กองพันจู่โจม เปิดรับสมัครชายไทย เพื่อคัดเลือกและบรรจุเข้ารับราชการ เป็นพลทหารกองประจำการ อาสาสมัครกองพันจู่โจม รุ่นที่ สิบเก้า คุณสมบัติ อายุระหว่าง สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ปี เกิดพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม วุฒิการศึกษาตั้งแต่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ขึ้นไป ไม่รับทหารกองหนุน และผู้จบนรปีสามขึ้นไป เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบเก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รับสมัครทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ สถานที่รับสมัคร ศูนย์การศึกษา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ติดต่อสอบถามได้ที่ กองพันจู่โจมกรมรบพิเศษที่สาม ค่ายเอราวัณ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง สอง หก สี่ แปด และ ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง สอง หก หก แปด โทรทหาร สาม เจ็ด เจ็ด สอง สี่ และ สาม เจ็ด เจ็ด สอง ห้า